รถสวยราคาดีที่คุณลูกค้านะครับต้องห้ามพลาดกันเลยนะครับ กับรุ่นนี้ Mercedes-Benz GLC สี่สิบสาม Coupe โฉม Facelift นะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ก็วิ่งน้อยมากเพียงแค่ สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเอง กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ เคเราตั้งเพียง สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่คันนี้ต้องห้ามพลาดนะครับสำหรับตัวรถรุ่นนี้แน่นอนนะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ AMG สามพัน Bi-Turbo นะครับให้กำลังแรงม้าถึง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับขับสนุกยิ่งกว่าเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็มาพร้อมด้วย part ชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเพิ่มความสวยงามหรูหราและก็ดุดันที่มากขึ้นด้วยกระจังหน้า จี ที Sport นะครับไฟหน้าก็ดีไซน์ใหม่กับโฉม Facelift นะครับมาพร้อมด้วยฟังก์ชันไฟหน้า Multibeam นะครับล้อด้านข้างนะครับเป็นล้อลาย AMG เฉพาะรุ่น GLC สี่สิบสาม โฉม Facelift ให้ไซส์ขนาดถึง ยี่สิบ นิ้วนะครับเป็นข้างแบบ Side Leaning Board นะครับและสำหรับ GLC นะครับตัวปีนี้ สองพันยี่สิบ แน่นอนเรื่อง Option ได้ Option ที่ดีกว่าตัวปี สองพันยี่สิบสอง แน่นอนเพราะคันนี้ยังมาพร้อมด้วยกล้องที่เป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับระบบความปลอดภัยด้านข้างมีระบบ Blind Spot ด้วยฟังก์ชันประตูแน่นอนนะครับมาพร้อมด้วยฟังก์ชันประตู Keyless Go Package และสำหรับตัว GLC สี่สิบสาม นะครับที่โดดเด่นคือตัว Black Edition นะครับการตกแต่งตัดสลับด้วยสีดำตัวนี้นะครับให้ความดุดันที่มากขึ้นหลังคาเป็นหลังคาแบบ Sunroof นะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ด้านหน้าก็สวยด้านหลังก็ดุดันนะครับไฟท้ายนี่ครับดีไซน์ใหม่สวยงาม ในส่วนฝาท้ายนะครับก็ตกแต่งตัวสปอยเลอร์ ducktail อันนี้เป็นจากโรงงานเลยนะครับปลายท่อ diffuser นะครับเป็นปลายท่อคู่ทั้งหมดด้วยนะครับฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับด้านท้ายห้องเก็บสัมภาระนะครับเอาว่าตัวรถคันนี้นะครับหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ต้องรีบๆนะครับเข้ามากันเลยนะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้เลย หรือสนใจรถคันอื่นทาง BENZ ของเรานะครับสามารถเข้าไปรับชมที่สต็อกออนไลน์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า สองร้อย คันเลยมาครับผมพาไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อภายในห้องโดยสารแน่นอนนะครับก็มาพร้อมด้วยเบาะหนัง Nappa นะครับตัดสลับด้วย Alcantara นะครับพร้อมด้วยมีการเจาะรูระบายความร้อนนะครับแล้วก็เดินด้ายแดง belt ต่างๆเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะครับให้ความสปอร์ตแล้วก็หรูหรามากๆนะครับด้านหลังกว้างนะครับนั่งสองคนก็แบบสบายๆเลยนะครับแต่สำหรับตัว GLC Coupe ลูกค้าหลายๆท่านจะถามว่าด้านหลังกลัวว่าจะนั่งแล้วศีรษะจะติดจริง ๆ แล้วนี่ครับผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับศีรษะยังเหลืออยู่เลยนะครับแล้วก็ตัว legroom ยังเหลือกว้างนั่งสบายเลยนะครับม่านข้างก็มีมาให้เลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็ภายในคันนี้ต้องบอกว่าใหม่มากๆเลยนะครับแล้วก็ความสวยงามของ facelift เนี่ยนอกเหนือจากภายนอกแล้วนะครับภายในก็สวยงามกว่ารุ่นเดิมแน่นอนเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากันต่อครับมาในห้องโดยสารด้านหน้านะครับนี่ครับคือ facelift ใหม่กว่าเดิมสวยงามกว่ารุ่นเดิมนะครับได้หน้าจอใหม่มาพร้อมด้วยระบบ touch screen นะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆ มีมาให้แบบครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นระบบ Blind Spot นะครับระบบ Active Brake นะครับ Attention Assist มีมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนโทนสีได้ถึง หกสิบสี่ โทนสีเลย แล้วก็ตัวหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ชอบเลยคือมันสามารถปรับเปลี่ยนในเรื่องของ display ตัวหน้าจอได้หลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น Super Sport Sport แล้วก็คลาสสิกคุณลูกค้าชอบหน้าจอแบบไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนแบบนั้นได้เลยนะครับ ก็ตัวแอปพลิเคชันต่างๆ มีแอป Mercedes มีให้ ยังมีระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับสำหรับตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ชุดคอนโซลต่างๆ เป็นแบบคาร์บอน Kevlar เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ชอบนี่ครับลองดูมีโหมด Dynamic Select ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ได้นะครับ มี Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus ด้วย คุณลูกค้าชอบโหมดไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ในขณะขับขี่เลย และอีกอย่างหนึ่งนี่ครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดู คันนี้นะครับ เสียงท่อครับ เวลาเราเปลี่ยนที่เป็นโหมดจะเป็น Sport Plus เนี่ยตัวเสียงท่อจะมีการเปลี่ยนไปด้วย ตัวเนี้ยมันมีในส่วนของตัวท่อที่เป็น Sport Exhaust คือการเปลี่ยนเสียงท่อมาให้ในโหมดที่เป็นโหมด Sport Plus นี่ครับขับสนุกเร้าใจแน่นอนนะครับสำหรับตัวรถรุ่นนี้นะครับพร้อมด้วยช่วงล่างที่เป็นแบบไฟฟ้า ในกรณีที่เราขับโหมดที่เป็น Comfort ธรรมดาโช้คก็จะเป็นโช้คแบบ normal ธรรมดาแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น Sport หรือ Sport Plus เนี่ยตัวโช้คนะครับก็จะมีการปรับนะครับให้มีความแข็งหรือความหนึบที่มากขึ้นให้เหมาะสมกับการขับขี่นะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย เอ เอ็ม จี ใหม่ทั้งหมดเลยเป็นหนังผสมด้วย Alcantara เวลาเราจับแล้วก็กระชับมือมากนะครับไม่ลื่นแน่นอนนะครับทุกอย่างตัวนี้เป็นแบบ multifunction พร้อมด้วยโลโก้ เอ เอ็ม จี ทั้งหมดเลยนะครับคันนี้อยู่กับผมไม่นานแน่นอนกับ Mercedes-Benz GLC สี่สิบสาม Coupe โฉม Facelift ปี ยี่สิบ ไมล์วิ่งเพียง สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับขอย้ำนะครับกับราคาที่ดีที่สุดเลยนะครับสองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่คันนี้ต้องห้ามพลาดนะครับราคาเพียง สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz GLC สี่สิบสาม Coupe โฉม Facelift คันนี้นะครับมาที่ Benz เอ็น เค ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ